ทีนี้มาที่พื้นที่เมืองใหญ่บ้างนะคะ
ในเมือง
อย่างกรุงเทพมหานครหรือเมืองใหญ่ๆที่จะมีปัญหาทั้งเรื่องของการจราจร เรื่องของการก่อสร้างที่อาจจะเป็นผลทำให้เกิดฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เอาเรื่องของการจราจรกับการก่อสร้างเนี่ยเรามีแนวทางในการที่จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดในเมืองเนี่ย ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคการจราจรมาจากการสันดาปเครื่องยนต์รถยนต์นะฮะ
ค่ะ
ที่เหลือนี่ก็จะเป็นการเผาในที่โล่งในบริเวณใกล้เคียงแล้วก็อาจจะมีภาคอุตสาหกรรมบ้างนะครับสำหรับฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างเนี่ยจะเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ เป็นเป็นเป็นฝุ่นที่ เขาเรียกว่าชิ้นใหญ่กว่าเรียกเขาเรียก
ฝุ่นปูนฝุ่น
พีเอ็ม สิบ พี เอ็ม สิบ ไม่ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า
พีเอ็ม สิบค่ะ
พี เอ็ม สิบแต่ว่ามันก็ก็เกิดผลกระทบเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีมาตรการในการควบคุมในการก่อสร้างโดยเฉพาะทางกทมเดี๋ยวนี้ก็มีความเข้มงวดในช่วงฤดูฝุ่นอยู่
ค่ะ
นะครับ เรากำลังควบคุมในเรื่องของน้ำมันให้ได้เป็นมาตรน้ำมันกำมะถันต่ำนะครับซึ่งจะเริ่มใช้วันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
อืม
แล้วก็ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็ใช้แต่ว่า ทางบริษัทสามารถที่จะจำหน่ายได้เฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลเพราะว่ายังไม่สามารถกระจายได้ทั้งประเทศซึ่งจะกระจายได้ประมาณวันที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็เริ่มใช้วันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดนะครับอันนี้ทั่วประเทศเลยเป็นน้ำมันกำมะถันต่ำ
ค่ะ ค่ะ เป็นน้ำมันดีเซลหรือว่า
ถูกต้องครับเป็นน้ำมันดีเซลเพราะว่าเจ้ากำมะถันนี่แหละคือตัวการที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเราก็มีการควบคุมในเรื่องของ เครื่องยนต์ให้ได้มาตรฐานด้วยนะครับก็จะเป็นมาตรฐานยูโรห้าและยูโรหกซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการกำหนดรถแมพไว้แล้วว่าภายในปี
ค่ะ ค่ะ
หก หกเจ็ดขึ้นไปนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการตรวจควันดำเราก็เข้มขึ้นปรับจากค่าความทึบแสง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อที่จะให้ปริมาณควันดำของในเมืองเนี่ยลดลง
มันมันมีผลยังไงท่านอธิบายได้ไหมคะ
และ ปกติเนี่ยถ้ารถเราวิ่งเนี่ยถ้าเห็นควันดำเนี่ยควันดำมากๆเนี่ย มันก็ถือว่ามันมี พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยเราก็จะปรับความมาตรฐานของควันดำนี้ให้มันบางลง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันเข้มขึ้น นี่จากสี่สิบห้า
อืม
ปรับมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้มากเกินไปสำหรับพี่น้องประชาชนก็เป็นมาตรฐานรถยนต์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปดูแลรถยนต์หน่อยนะครับช่วยกันคนไม้คนละมือซึ่งตรงนี้จะลดไปได้เยอะนะถ้าเราปรับจากสามสิบเอ่อสี่สิบห้ามาเป็นสามสิบเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปลดปล่อยมาจากรถยนต์ลดไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราเลยเอาจริงมากปีนี้นะครับทุกๆจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นกทม ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดจะพร้อมใจกันตรวจควันดำกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนนี้เราตรวจไปประมาณ สองแสน กว่าคันนะ
อืม
มีค่าควันดำเกินประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราเรียกตรวจก็แจ้งให้ไปปรับปรุงนะครับแล้วก็มีการปรับมีการอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะไม่ต่อ ใบอนุญาตให้ต่อถ้าไม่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 มีการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือในเรื่องของการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า
โอ้อันนี้เราเห็นชัดเจนมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาคนให้ความสนใจเยอะมากนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะท่านมองว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องอากาศสะอาดของเรายังไงคะ
คือถ้าเรากลับมาใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ลดการปลดปล่อยควันดำอันนี้เห็นชัดอยู่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลภายใต้คณะกรรมการกับนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตภาคการจำหน่ายหรือแม้แต่การส่งเสริมให้ผู้บริโภคหรือพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงรถไฟฟ้าได้ในราคาที่ถูก ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้รถที่อยู่ในเมืองเราเนี่ยมีการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น
อืม
มันก็จะปลดปล่อยควันดำน้อย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็น้อยลง
ค่ะ
แม้แต่กรมควบคุมมลพิษหรือกระทรวงทรัพย์ตอนนี้เราก็จัดซื้อรถที่ใช้ในกรุงเทพเป็นรถไฟฟ้าแล้ว
อ๋อเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ประเมินไหมคะว่าเอาเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพก่อนแล้วกันนะคะ ประเมินว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน มันน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่ปีเราถึงจะเห็นเหมือนกับในเมืองนอกที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถไฟฟ้าและทำให้อากาศมันดีขึ้นนะคะ
ผมว่าภายในห้าปีเนี่ยเราจะเห็นผลแล้วนะเห็นนะเพราะว่าเท่าเท่าที่ดูในเรื่องของการตลาดเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยไปไวมากนะครับโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยสามารถชาร์จ
อืม ค่ะ
แป๊บเดียวฮะห้านาทีวิ่งได้สองร้อยกิโลแล้วนะผมเชื่อว่าจะไปไวมากครับแล้วก็ยิ่งถ้าพี่น้องประชาชนมีความต้องการสูงอย่างเงี้ยผมว่าการส่งเสริมเรื่องนี้ผมจะไปไวเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม รวมถึงภาครัฐก็สนับสนุนหลายส่วนด้วยนะคะ
ๆใช่ครับภาครัฐ
ค่ะ